มันอาจจะมีในสักระยะหนึ่งซึ่งจะต้องปลีกตัวเก็บตัวเป็นระยะสั้นๆก็มี เป็นระยะเป็นคราวเป็นคราว แต่ตลอดปีหรือตลอดชีวิตมันเป็นไปไม่ได้ที่จะถืออย่างนั้น มันไม่มีประโยชน์อะไร ที่จริงมัน จะต้องคิดในในปัญหาข้อใหญ่ก่อนว่าชีวิตทั้งชาติเนี่ยมันจะเอาไปใช้อะไร เวลาชีวิตทั้งชาติทั้งชาตินี่จะเอาไปใช้อะไร ถ้านั่งหลับหูหลับตาภาวนาอย่างนั้น ถ้าเขาชอบมันก็เป็นอิสระเป็นสิทธิเป็นเสรีภาพที่เขาจะทำอย่างนั้นก็ได้ แต่นี่เรามันอยากจะให้ มันได้ประโยชน์ ทั้งสองฝ่ายไม่มีประโยชน์ฝ่ายไหนเสียไป มันจึงมีวิธีที่ว่าเอาการงานเป็นการปฏิบัติธรรม ถ้าเราทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นเวลา หลายสิบปีหรือตลอดชีวิตมันได้แย่ไม่คิดดู ไอ้ประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์มันได้เยอะ มันได้มากมายอย่างไม่น่าเชื่อ กับที่จะไปนั่งหลับหูหลับตาภาวนา ทำเคร่งเคร่ง เหยียบขี้ไก่ไม่ฟอหรืออะไรประมาณนั้น มันไม่มีทางทำประโยชน์ใครได้เลย ในทางฝ่ายวัตถุนี่ แต่เขาก็จะอ้างว่าไอ้เขาทำอย่างนั้นมันก็เป็นการสืบศาสนาเป็นการศึกษาธรรมะอย่างสูงไปสอนคน ก็ถูกของเขาเหมือนกันแต่เรายังคิดว่าเรายังอยากจะได้กำไรมากกว่านั้น ไอ้ทำอย่างที่เขาทำเราก็จะทำทำให้ให้ให้ครบให้เต็มเหมือนที่เขาทำ แต่แล้วเรายังทำประโยชน์ ทางวัตถุนี่ที่ต้องเนื่องโดยวัตถุ หรือประโยชน์ผู้อื่น ที่เนื่องโดยวัตถุและไม่ใช่วัตถุก็ตาม อีกส่วนหนึ่ง ซึ่งจะมีมาก ไม่มีที่สิ้นสุด ไอ้ทำอยู่เองใช้เองอะไรเองนี่ไม่เท่าไรมันก็ครบ ก็เหลือใช้ แต่ที่จะทำให้ผู้อื่นนี่ไม่มีที่สิ้นสุด นั่นผมเคยทำทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรเคยทำทุกอย่าง จนบางคราวทำคล้ายๆกับว่าชาวบ้านเขาตีเตียน หาว่าเป็นอาบัติบ้างเป็นอะไร โกยดินโกยทรายเลื่อยไม้ให้ นี่เคยนั้น ไปแต่งถนนก็เคยแต่งคลองก็เคย ทำอะไรที่เขาทำกันเพื่อประโยชน์รวมๆนี่เคยทั้ง เขาหาว่าเราเป็นต้นเหตุให้ต้นไม้ถูกตัดให้ดินถูกขุด เราเป็นอาบัติ ก็ตามใจเขา เรานั่นไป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 แต่งคลองที่ลงมานี่ตั้งเจ็ดวันเจ็ดคืนนอนอยู่ที่นั่น ต้นไม้ถูกตัดเป็นคลองโล่งเรือเดินได้ นับเป็นวันหลายลูกกี่ร้อยกี่พันต้น เขาว่าพวกผมเป็นเหตุทุกชาวบ้านไม่ไปจับ เออก็ดีตามใจ เราถือว่ามันเป็นทางลัดเป็นวิธีลัด ที่ใช้หลักว่าการงานคือการปฏิบัติธรรมเป็นทางเป็นวิถีทางลัด ลัดรวดเดียวทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นและลัดรวดเดียวทั้งธรรมะสูงสุดสอบไล่อะไรเสร็จในตัวมันมีการสอบไล่ด้วย ที่เขาเขียนไว้ในหนังสืออรรถกถา มันอย่างว่าคนคนหนึ่งจะเจริญกรรมฐาน แล้วก็ยังเป็นห่วงการงานพวกนวกรรมเช่นสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างอะไรต่างๆว่าปฏิบัติไม่ได้ไปก็ยังเป็นห่วงอยู่ มันก็เป็นเรื่องที่น่าฟัง ที่เรามันก็ ตาลุยลงไปเลยในการงานนั่น เอาตัวการงานนั่นเป็นตัวการปฏิบัติธรรม ไม่รู้ว่าของใครจะถูกกันแน่ แต่ว่าที่เห็นได้ง่ายๆนั่นก็คือ ชีวิตตลอดชีวิตหลายสิบปี มันก็ควรจะมี อะไรที่เลื่อนขึ้นไปถึงจะว่า ทำพร้อมกันไปได้กับการงาน ถ้าใครจะไปนั่งหลับตาภาวนาอยู่ตลอดหลายหลายสิบปีจนตลอดชีวิตนี่ก็ดูจะไม่ได้ทำอะไรเลย ทีนี้ที่ว่าการทำงานมันจะเป็นการปฏิบัติธรรมขึ้นมานี่ ตามความคิดของเรานี่ มันมีแนว ใหญ่ๆอยู่บางแนวหรือหลายแนว แต่ถือเป็นแนวแรกไปเป็นเป็นลักษณะเริ่มแรกเริ่มต้นฟิตร่างกายให้แข็งแรงเหมือนพวกโยคีก็ฟิตร่างกาย แต่แทนจะทำโยคะเราทำการงานร่างกายแข็งแรงนี่ นี่มันเป็น อัตถโยคะอะไรไปได้ทำให้ร่างกายแข็งแรงเข้มแข็ง เป็นหฏโยคะอย่างพวกโยคีเขาเรียก แล้วถ้าหากว่าการงานนั้นไม่เป็นประโยชน์อะไรแก่ตนเลยเป็นประโยชน์ผู้อื่นล้วนๆยังเป็นกรรมโยคะได้ มันเข้าใจว่าคงไม่มีใคร ผอมเหลืองหน้าซีด ทำอะไรไม่ไหว แล้วก็ ทำประโยชน์ ผู้อื่นโดยการอธิษฐานว่าจะไม่เอาอะไรตอบแทน ไม่ยอมรับการตอบแทนไม่กินอาหารที่ได้มาจากการตอบแทน ถ้าเป็นเรื่องตอบแทนแลกเปลี่ยนอย่างนั้นเหมือนกับการ ค้าขายการซื้อขายเป็นเป็นว่าไม่รับไม่ได้ เป็นที่ กินตามธรรมดาที่เขาถวายตามธรรมดาไม่มีลักษณะเป็นการตอบแทนได้ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เล็กน้อยไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ไม่ใช่ธรรมะขั้นต่ำ การเสียสละ ทำประโยชน์ออกไปเหมือนกับเครื่องจักร ทำงานเหมือนเครื่องจักรไม่ ไม่หวังจะเอาอะไรตอบแทนมา เรียกว่า ไม่ใช่ธรรมะขั้นต่ำ มันต้องหัดกันกันมากเหมือนกัน เพราะส่วนส่วนส่วนมากที่เห็นเห็นกันอยู่มันทำงาน หวังตอบแทน และที่มากที่สุดก็คือว่าที่เขาเรียกกันว่าสินน้ำใจกำลังใจ ต้องมีคนคอยชม ทุกคนไม่ไม่หวังเงินหวังของอะไรตอบแทนก็หวังให้เขาชม นั่นคือการตอบแทน อย่างนั้นยังเป็นโยคีที่เลวมาก ใช้ไม่ได้ ที่ทำเพื่อให้ใครออกปากชมหรือว่านึกชมอยู่ในใจก็ตามแต่รู้ว่าเขาชมก็มีกำลังใจทำขึงขังขึ้นมาทำได้ นี่ยังเป็นโยคีที่เลวมาก ไม่มีกรรมโยคะ